นี้ปูตินขยับแล้วนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะว่าแฮปปี้นะคะกับการประชุมที่ริยาดระหว่างสหรัฐกับรัสเซียค่ะ แล้วก็ลั่นนะคะพร้อมเจรจากับสหรัฐค่ะ ก็เป็นทิศทางที่สดใสเลยนะคะ วันนี้ปูตินก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมของสภาดูมาของรัสเซียด้วยนะคะเซอร์เกย์เองกลับบ้านไปก็ไปแถลงต่อสภาค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้โดนัลด์ทรัมป์ออกมาขยับแล้วนะคะตอบรับค่ะ วันนี้ทางด้านของปูตินเองก็ออกมาขยับด้วยเช่นเดียวกัน ทิศทางสดใสค่ะท่านผู้ชมคะก็พร้อมที่จะเจรจาแล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านของปูตินแย้มด้วยว่าวันนี้อาจจะพบกับโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นได้นะคะ ไปรอลุ้นกันอีกทีนึงค่ะทรัมป์เองวันนี้วันที่ 2 ออกมาขยี้ต่อเรื่องการที่เซเลนสกี้จะต้องเลือกตั้งแล้วนะคะ วันนี้น้ำเสียงหนักแน่นมากขึ้นกว่าเดิมไปโพสต์ในโซเชียลของทรัมป์ด้วยนะคะ ส่วนอีลอน มัสก์ค่ะมาช่วยลูกพี่อีกแรงหนึ่งนะคะ ด้วยการที่ประกาศเลยค่ะ วันนี้ว่าจะเข้าไปตรวจสอบเงินช่วยเหลือของเซเลนสกี้นะคะ เจอมุกนี้เข้าไปก็จุกแล้วล่ะค่ะ ก็เงื่อนไขต่างๆนะคะ ไม่เข้านาโต้นะคะ ตามที่รัสเซียต้องการค่ะ ไม่คืนที่ดินนะคะ แล้วก็สหรัฐกับรัสเซียกลับมาฟื้นความสัมพันธ์กันทั้งการทูตแล้วก็การค้านะคะ จะเรียกการทหารด้วยก็ได้ นั่นก็คือการที่ไม่ส่งเสริมสนับสนุนไม่ไฟเขียวให้กี้เข้านาโต้นะคะ ก็เหลือแค่ ขั้นตอนเนี่ยเป็นทางการเท่านั้นเองนะคะ แต่หัวหลักๆเนี่ยไฟเขียวไปแล้วนะคะ ก็เหลือตั้งคนตั้งคณะทำงานที่จะลงนามเจรจานะคะ แล้วก็รายละเอียดในการที่จะตกลงกันอีกทีหนึ่งว่าจะอย่างไรนะคะ แต่ก็คาดว่าคงจะเผื่อเหลือเผื่อขาดกันได้ คนอาจจะถอยกันคนละก้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทางด้านของทรัมป์เองก็ลั่นแล้วว่าจะต้องปิดจ็อบให้ได้ก่อนอีสเตอร์นะคะ 20 เมษายนนี้ก็ใช้กระบวนการนับจากนี้นะคะประมาณ 2-3 เดือนตามที่ปูตินเคยมองไว้ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเลยเนาะเหมือน copy paste เลยทรัมป์กับปูตินนะคะ ก็แน่นอนค่ะทางด้านของฝั่งนู้นนะคะ ยุโรปเองเซเลนสกี้เองก็คงไม่ได้ เอออหอหมกอย่างง่ายๆด้วยนะคะ ก็ต้องออกมาโดดขวางธรรมดา แต่ก็ตอนนี้ไม้ซี่งัดไม้ซุงแล้วล่ะค่ะ ก็ดูว่าจะไม่ได้มีน้ำหนักอะไร เซเลนสกี้ก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าเขาเองไม่ได้คะแนนนิยม 4% นะคะ คะแนนนิยม 3% หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ยุโรปเองก็จะหนุนต่อแต่ว่าก็เป็นบางประเทศเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทิศทางสดใสทีเดียวค่ะ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นนะคะว่าทรัมป์กับปูตินเนี่ยจะพบกันจริงหรือไม่ในวันนี้นะคะ แต่ปูตินให้สัมภาษณ์แพลมๆออกมาแล้วว่าอย่างนั้น แล้วพบกันเนี่ยจะพบกันที่ไหนนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยยูเครนเป็นเรื่องรองท่านผู้ชม เรื่องหลักเนี่ยก็คือการที่สหรัฐกับรัสเซียเนี่ยหันมาจับมือกันได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ